เฮาพึ่งพาตนเองได้เฮาก็เก็บกินไข่เฮาก็มีกินนะครับ เพื่อตัดสินใจได้เลยไม่ต้องลังเลใจครับมาถูกทางแล้วครับเป็นทางรอดครับไม่ใช่ทางเลือกนะครับ สวัสดีครับผมนายอินเดีย มูลอุดบ้านเลขที่19หมู่17บ้านหาดนาคตำบลสบเตี๊ยะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ เดิมแต่ก่อนนะครับที่แปลงนี้จะเป็นสวนลำไยนะครับพ่อปลูกลำไยซึ่งมันก็เป็นพืชเชิงเดี่ยวเนาะ แต่ผลผลิตแต่ก่อนเนี่ยมันดีครับแต่ระยะหลังมานี่จะเจอปัญหาคือมีการใช้สารเร่งให้ออกจ้อนะครับซึ่งผลผลิตออกทั้งปีราคาบ่แน่นอนนะครับเพราะว่าตลาดนี่ตามดวงเลยนะครับแต่เรื่องสารเคมีปุ๋ยยาจะแพงขึ้นครับ พอดีเกิดภาวะเศรษฐกิจที่ว่าเขาพอแล้วมันจะเดินหน้าบ่ค่อยได้พอดีมีโอกาสได้นั่งอู้กับพ่อกำนันวรวิทย์จิตอารีซึ่งเป็นผู้นำหมู่บ้านของเรา จากนั้นผมก็ว่า ถ้ามีโครงการทางรัฐบาลเปิ้นจะให้อบรมเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับพ่อก็อยากให้มีอย่างมีกินมีใจเพื่อ ลดรายจ่ายของครัวเรือนของเรานะครับแหมประเมินก็สักเดือนนะครับพ่อกำนันก็เลยแจ้งมาว่าให้พ่ออินเดียเนี่ยไปที่พัฒนาชุมชนอำเภอจอมทองเพื่อเตรียมเอกสารสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนและก็ใบโฉนดไปสมัครครับผม ครับผมตอนนี้ป้อได้แยกอย่างไปก็คือหนึ่งเกี่ยวกับประมงก็คือเลี้ยงปลานะครับซึ่งปล่อยปลานิลไปอยู่1,000 ตัวซึ่งพัฒนาชุมชนได้สนับสนุนเข้ามาพร้อมอาหารนะครับและพันธุ์พืชก็จะเป็นประเภทไม้ป่า แล้วก็เป็นในบะม่วงมะนาวนะครับมะนาวแป้นพิจิตรเสร็จแล้วก็มีบะกล้วยกากิมจูงนะครับไม้ไผ่ไผ่หวานแล้วก็อ้อยนะครับผม ข้อดีของการที่ได้เข้าไปอบรม แกนนำขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงของเรานี่นะครับเฮาได้แหล่งน้ำซึ่งได้งบประมาณมาเราก็มาขุดแหล่งน้ำนะครับซึ่งเป็นปัจจัยหลักในการ ทำกสิกรรมของเรานะครับข้อดีแห่งอย่างหนึ่งก็คือได้เครือข่ายนะครับซึ่งเราได้มีเครือข่ายมากเลยตั้งแต่9อำเภอสายใต้ของเรานะครับ รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมโครงการของโคกหนองนาพชเนี่ยนะครับซึ่งท่านประวิตรวงศ์ธิดาและทีมงานของอำเภอจอมทองก็ได้สนับสนุนส่งเสริมและให้คำแนะนำด้วยดีและก็อบอุ่นมาตลอดเลยครับ ผมจะเปิดให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ภายในชุมชนของเราในหมู่บ้านเนี่ยครับซึ่งผมมีเครือข่ายอยู่30รายเสร็จแล้วตอนนี้ผมก็ให้เครือข่ายผมเริ่มทำเพื่อเป็นตัวอย่างผมก็ต้องทำให้เขาดูนะครับเนาะแล้วบกองหมู่บ้านข้างเคียงในตำบลของเราเนี่ยถ้าเปิ้นไก่มาผ่านไปผ่านมาเปิ้นหันเปิ้นอย่ามาขอดูป้อก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับบอกว่าจะเป็นระดับตำบลหรืออำเภอนะครับโอกาสต่อไป ความเปลี่ยนแปลงของในของเฮานี่ก็คือชาวบ้านเนี่ยครับ หื้อความสนใจ๋ และเป๋นอะหยังตี้ว่าตื่นตั๋วขึ้น กระตุ้นทำหื้อชาวบ้านนะครับ อันนี้ยกตั๋วอย่างภายในหมู่บ้านของป้อเนี่ย มีคนมาดูนักแล้วนะครับ เพราะว่า โอ้ย เยียะได้ใด แล้วก็เฮามีกิ๋นแต๊ ความมั่นคงทางอาหารของเฮานี่สูงครับ เพราะว่าเกิดถ้ามีภัยพิบัติอย่างโรคโควิดเกิดขึ้น ป้อคิดว่านาป้อก็ปลูก เฮาก็เก็บกิ๋น ไข่เฮาก็มีกิ๋นนะครับ ซึ่งป้อคิดว่าป้ออยู่ได้ เพราะว่าเฮาบ่ต้องไปตุนอาหารไว้เหมือนในเมืองแล้วนะครับ